สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครูพยอมนะคะใน Let's Speak English ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้นะคะ วันนี้มีหนึ่งคำมาแบ่งปันนะคะ เป็นคำง่ายๆนะคะที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินนะคะ นั่นก็คือคำว่า fishy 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 นะคะ แปลว่าคาวนั่นเอง กลิ่นคาวปลาหรือกลิ่นคาวนะคะ มันมารากศัพท์มันมาจากคำว่า fish ใช่ไหมคะ F I S H fish ที่แปลว่าปลานะคะ เติม y ลงไปกลายเป็น fishy ก็เป็นคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นเราบอกว่า it smells fishy it smells fishy ก็คือมันกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ กลิ่นคาวปลาหรือกลิ่นคาว โอเคค่ะ ก็แถมให้คำว่า fish นะคะ F I S H นะคะ แปลว่าปลา เวลาเราจะเขาเรียกว่าอะไร จะทำให้มันเป็นพหูพจน์ หรือเวลาเราบอกว่ามีปลาหลายตัวนะคะ ก็ไม่ต้องเติม s หรือ es ให้มันนะคะ เป็นคำเป็นคำที่แปลกเนาะ ปกติอะในภาษาอังกฤษถ้าคำนามที่มันมีตั้งแต่ สอง อันขึ้นไปนะคะ มันจะต้องเติม s หรือ es นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวลงท้าย แต่คำว่า fish นะคะจำไว้ไม่ต้องเติมนะคะ There are a lot of fish นะคะ ไม่ใช่ fishes นะคะ โอเค งั้นวันนี้ฝากไว้แค่หนึ่งคำค่ะ คำว่า fishy fishy แปลว่าคาว หรือกลิ่นคาวปลานั่นเอง วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ